สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนโยบายยกระดับโรงเรียนให้มีความพร้อมเพื่อจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ วันนี้เรามาอยู่ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่งเราจะมาดูแนวทางยกระดับคุณภาพโรงเรียนของที่นี่กันค่ะ แนวทางการยกระดับคุณภาพโรงเรียนของสพปกาฬสินธุ์เขตหนึ่งเรามีแนวทางยังไงบ้างคะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่งมีแนวทางในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาโดยใช้กาฬสินธุ์วัน
ค่ะ
โมเดล จะมีขั้นตอนในการดำเนินงาน เริ่มต้นที่การสร้างความตระหนักและการรับรู้ร่วมกันของบุคลากรที่อยู่ในสำนักงานเขตทั้งหมด แล้วก็บุคลากรที่อยู่โรงเรียนทุกคนให้รับทราบว่ามีโรงเรียนในสังกัดซึ่งกระจายอยู่ใน
ค่ะ
หก อำเภอจะต้องขับเคลื่อนร่วมกัน ขั้นที่สองนะครับก็คือนำนโยบายลงสู่การปฏิบัติร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสำนักงานเขตทั้งโรงเรียนใน
ค่ะ
หก อำเภอ โดยสิ่งที่ยึดก็คือมาตรฐานที่เราจะต้องนำมาสู่การปฏิบัติ ในแต่ละเรื่องนั้นจะมีมาตรฐานเป็นกรอบในการดำเนินการ
อืม
เป้าหมายสูงสุดของเราก็คือมุ่งสู่ความเป็นเลิศ
อ๋อค่ะ
ในแต่ละด้านนะครับ
ค่ะ
สิ่งสำคัญของเราก็คือผลที่เกิดขึ้น มันจะต้องลงไปสู่นักเรียน คือนักเรียนต้องเป็นคนดี
ค่ะ ค่ะ
มีความรู้และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างโรงเรียนที่ขับเคลื่อนนโยบายในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพที่เด่นชัด
ค่ะ ค่ะ
ก็คือโรงเรียนดงพยุงสงเคราะห์นะครับ
โรงเรียนดงพยุงสงเคราะห์เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีจำนวนนักเรียน สามร้อยสี่สิบ คน จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning ซึ่งเป็นการจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์ในกิจกรรมการเรียนการสอน โดยผ่านการปฏิบัติลงมือทำโดยวิธีที่หลากหลาย ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนได้เกิดทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา การสื่อสาร และการทำงานร่วมกันกับผู้อื่น ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญสำหรับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และเป็นการขับเคลื่อนตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อก้าวสู่วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ โรงเรียนดงพยุงสงเคราะห์เป็นโรงเรียนที่อยู่ในโครงการสุขภาวะ เพื่อการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ โดยใช้นวัตกรรมจิตศึกษา พี บี แอล และ พี แอล ซี ภายใต้การนำของโรงเรียนนำไปมาตรพัฒนามาใช้เป็นนวัตกรรมในการบริหารจัดการการเรียนการสอน กิจกรรมจิตศึกษาเป็นการเตรียมความพร้อมนักเรียนให้มีความพร้อมสูงสุดทางด้านจิตใจ เพื่อที่จะรับการเรียนการสอนโดยผ่านกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น brain gym body scan หรือเรื่องเล่าเร้าอารมณ์ เด็กนักเรียนจะเกิดภาวะคลื่นสมองต่ำทำให้การเรียนการสอนจะมีประสิทธิภาพสูงสุด และต่อมากิจกรรม พี บี แอล หรือ Project Based Learning ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีความสอดคล้องกันกับกิจกรรม Active Learning เราจะมีการตั้งหัวข้อตั้งเรื่องหรือตั้งปัญหา เพื่อให้เด็กนักเรียนศึกษาค้นคว้าพัฒนาต่อยอดในสิ่งที่ตัวเองสนใจ โดยคุณครูจะมีหน้าที่เป็นผู้ที่คอยกำกับเป็นโค้ชหรือผู้อำนวยการสอน ซึ่งก็เป็นตัวที่สอดคล้องกับนโยบาย Active Learning ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และในกิจกรรมสุดท้ายนะครับคือกิจกรรม พี แอล ซี ซึ่งเป็นกิจกรรมสำหรับบุคลากรและผู้บริหารได้มีการถอดบทเรียนสรุปบทเรียนร่วมกัน ในการเรียนการสอนที่จัดไปแล้วว่ามีประสิทธิภาพมีปัญหา มีโอกาสมีอุปสรรคอย่างไร โดยในกิจกรรม Active Learning ของโรงเรียนดงพยุงสงเคราะห์เรามีกิจกรรมที่หลากหลาย ผ่านกิจกรรมที่ลงมือปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลาหมอ การปลูกหญ้า การเลี้ยงเห็ดปลูกผัก งานอาชีพทำทุง สานตะกร้านะครับล้วนแล้วแต่เป็นกิจกรรมที่จะส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะด้านกระบวนการทางสังคม การร่วมกันทำงานและการแก้ปัญหาร่วมกับผู้อื่นนะครับ
และนี่ก็คือหนึ่งโรงเรียนคุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่งสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้ว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ